นมัสการพระอาจารย์จ๊อกครับ
อ่าเจริญพร
วันนี้ได้เดินทางมาถึง วัดสนามใน
อ่ามาถึงสนามในไปงานวัดอุโมงค์มาเมื่อวานนี้ที่ดอยที่วัดอุโมงค์ก็มีงานเดินขึ้นผาลาด
อ๋อ อ๋อแกครับเนี่ย
เออมีพระอาจารย์ไพศาลนะนำเดินโยมเดินเป็นแถวเลยเหมือนเดินธรรมยาตราที่ชัยภูมิที่เราเคยจัดกัน
อ๋อเดินจากไอ้วัดอุโมงค์ขึ้นไปบนผาลาดเลย
ใช่ใช่ใช่ประมาณสองชั่วโมง
อ๋อ อ๋อเป็นทางเดินไอ้ทางเดิน
ทางป่า
ถัดป่านะครับด้านหลังนะ
ทางป่าก็ใช่ด้านหลังเห็นวิวเชียงใหม่สวยงาม
โอ้โห
อาจารย์ไพศาลท่านก็แสดงเทศเออเทศแสดงธรรมเทศนากันหนึ่ง
ครับ
และอีกวันหนึ่งก็มีงานครบรอบหนังสือชาวพุทธ ท่านก็เทศอีกกันหนึ่งมีตักบาตรในสวนอะไรเงี้ยแบบแนวหลวงพ่อปัญญาหลวงพ่อพุทธทาส
อ๋อครับ
ก็เราก็สาธมิกกันอยู่แล้วเนาะหลวงพ่อปัญญาหลวงพ่อพุทธทาส
ครับ อ๋อครับ
แล้วก็เลยมาแวะสนามในเพราะเดี๋ยวจะไปงานเจริญมรณสติของอาจารย์ไพศาลเผชิญความตายอีกแล้วก็มีเจริญสติอีกที่ยุวพุทธก็
อ๋อ
มีอะไรเราก็ผ่านมากรุงเทพก็มาแวะสนามในนี่แหละ
ครับ แวะมาวันนี้อากาศเย็นเลยนะครับอาจารย์
โอ้สุดยอดสุดยอดคิดว่าอยู่อีสานหรืออยู่เหนือเลยนะเนี่ย
<laughs> ครับ
ใช้ได้ใช้ได้
เย็นวันที่พระอาจารย์มาครับเนี่ย พระอาจารย์ปฏิบัติแนวสายหลวงพ่อเทียนมานานยังครับ
อุ้ยก็อาตมาบวชปีนี้พรรษาสิบสาม แต่อาตมาอยู่อเมริกาก็ ที่นิวยอร์กก็ปฏิบัติสามสองสามปีนะ แล้วก็ไปปฏิบัติกับอาจารย์ดาที่คอนเนคติคัตอ่ะ
อ่ะครับเจอไมเคิลด้วยนะครับเนี่ย
เออ เจอเคยเจอตอนนั้นมาเป็นโยมอยู่
อ๋อ
คือตอนนั้นมาอยู่อเมริกาแต่มาก็อยากหาปฏิบัติสายหลวงพ่อเทียนในที่สุดก็ได้ที่เวกัสของหลวงพ่อมหาดิเรกนะแล้วก็ที่คอนเนคติคัตของอาจารย์ดาเราก็เลยมาคอนเนคติคัตเพราะว่า
อ่าใช่ อ๋อ ครับ
มันใกล้นิวยอร์ก
เป็นนิวยอร์กกว่า
มาก็เลยนั่งรถไฟมาเจออาจารย์ดาก็ปฏิบัติแล้วก็ในในสุดก็อยากบวชก็กลับมาบวชแต่มาปฏิบัติเข้มที่แพทย์แสงเทียนก่อนอาจารย์กสิณ
อ๋อครับโอ้เข้มเลย
แล้วในที่สุดก็มาหล่นตุ๊บที่หลวงพ่อคำเขียน
ครับ
อ่าก็บวชกันตั้งแต่นั้นมาแต่ว่าตอนที่เริ่มเนี่ยจะมาปฏิบัติ
<laughs> โอ้โห
สายหลวงพ่อเทียนนี่ก็สิบห้าปีละตอนนั้น เจอ ทาง YouTube ที่อเมริกานะเจอหลวงวิธีหลวงพ่อเทียนนี่ทาง
ครับ
YouTube นะเป็นเพราะว่าเวลาจะมาคุยให้โยมฟังก็คือเรา เราอยากเราไม่เข้าใจเรื่องการภาวนาตอนนั้นเราคิดว่าการภาวนาคือการนั่งหลับตา การ ให้มันนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยนิ่งๆแข็งๆแล้วมันทำไม่ได้ไง
ครับ
มันฟุ้งเราก็เลยคิดว่าเราคงหมดบุญกับเรื่องการภาวนาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆหารู้ไหมว่าเรายังไม่เข้าใจแก่นของการภาวนาในที่สุดอาตมาก็เปิด YouTube แล้วไปเจอหลวงพ่อเทียนโดยบังเอิญนะสิบสี่จังหวะ
อืม
อาตมาก็ลองขยับดูเฮ้ย เอ๊ะมันมันมีอะไรบางอย่างที่มันต้องค้นหา
ครับ
เราก็เลยตัดสินใจลองลองยกมือจนกระทั่งเรารู้สึกว่า เออมันใช่มันสามารถทำให้เราสงบโดยที่เราไม่ต้องนิ่งก็ได้ไง
อืม
มันสงบโดยเคลื่อนก็ได้ไงมันมันมันมีอีกทางนึงอะไรอย่างเงี้ยในที่สุดอาตมาก็ลองจนกระทั่งรู้สึก
อ่าครับ
รู้สึกมีศรัทธากับวิธีปฏิบัติแนวนี้ก็เลย
ครับ
หาที่ปฏิบัติแนวนี้อย่างเดียวเลย
อ่า
ก็คือไปที่ที่อย่างที่เล่าก็คือไปเลือกที่จันดาที่คอนเนคติคัตแล้วกลับมาก็หลวงพ่อมหาดิเรกหลวงพ่ออาจารย์กสินพวกแม่พิกุลอะไรทางพะเยาอะไรเพราะเราคนเหนือเนาะ
อ่าครับโอ้ ครับ
เราก็ไปทางนั้นในที่สุดก็มา เจอพระอาจารย์ไพศาลแล้วก็หลวงพ่อคำเขียนก็อาตมาก็บวช ในปีที่หลวงพ่อคำเขียนมรณภาพพอดี
อ๋อครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
อืม
ก็ปีนั้นก็ได้ดูแลท่านกับทีมที่ช่วยอุปถากหลวงพ่อคำเขียนนะ
ครับ
แล้วก็ แล้วก็อยู่นั่นแหละก็อยู่ในวงการหลวงพ่อเทียนเรานี่แหละก็อยู่ถ้าไม่อยู่วัด สุขโตอาตมาก็ไปอยู่วัดป่ามหาวันในป่า
ครับ
ที่มีลิงนะ
อ๋อ
แล้วก็มาที่อาสมริยธรรมที่ปากช่องของอาจารย์กำพล
อ่าครับใช่
แล้วก็ถ้ามากรุงเทพก็สนามใน
โอเค
ก็วนกันอยู่ สามสี่ วัดนี่แหละไม่ไปไหนหรอกแล้วก็ในสายงานเราแล้วก็อาจารย์กสินบ้างอะไรเงี้ยก็ไปมาหาสู่กันก็รู้สึกอบอุ่นนะสายหลวงพ่อเทียนเรา
อ๋อ ครับ อืม
เหนียวแน่นแล้วก็เป็นสายที่ ก็พูดง่ายๆว่ากรรมฐานปฏิบัตินะปริยัติปฏิบัติปฏิเวทครบแล้วเราก็ไม่ได้ไปเน้นพวกมูสายมู <laughs> สายเสกอะไร
<laughs>
ซึ่งมันก็ตรงจริตกับเรา
ใช่ใช่
แล้วพอเรามาเจอวิธีภาวนาที่ ที่มันไม่ได้เน้น ความนิ่งของการหลับตาอยู่เฉยๆเงี้ยเราก็รู้สึกว่าคนที่ hyper คนยุคใหม่คนคิดเยอะมันก็ถูกจริตกับเราเราก็เลยรู้สึกว่า ได้อานิสงส์ของการปฏิบัติแล้วก็ทำมาตลอดจนกระทั่งพรรษาเนี่ยสิบสามแล้ว
สิบสามภาษาแล้วเอา
ใช่แล้วพอมีอะไรก็ช่วยงานครูบาอาจารย์พอแสดงธรรมไม่ได้เรียกว่าแสดงธรรมพอพูดอะไรที่พอจะให้แง่คิดญาติโยมเรื่องการประพฤติปฏิบัติก็เล่าเรื่องนี้ตลอดนะไม่ได้เล่าเรื่องไหนเราก็เล่าเรื่องว่าเมื่อก่อนเป็นอย่างนี้มันไม่เคยทำไม่ได้อย่างนี้แล้วมาเจอแล้วทำอะไรอะไรแล้วได้อานิสงส์ยังไงแล้วก็มีศรัทธาในการปฏิบัติอย่างไรอะไรเงี้ย
อืมครับเป็นประโยชน์มากเลยครับอาจารย์ขอพัฒนาสาธุครับ
อ่า อ่า อ่าสาธุสาธุ
สาธุ